วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง จะวางแผนและการจัดการสร้างข้อมูลอย่างไรนะครับ การวางแผนในการสร้างข้อมูลนั้นนะครับ เป็นงานที่เกี่ยวกับอะไรครับ เป็นงานที่เริ่มต้นด้วยการตอบคำถามดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนจะสร้างเราต้องคิดก่อนว่ามันควรจะสร้างหรือไม่นะครับ อันที่1นะครับ คำถามเกี่ยวกับ คุณค่าและความคาดหวังนะครับ value and expectation จากผู้ใช้นะครับ อันที่2 risk management นะครับ มีความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ อันที่ 3 เวลาจะสร้างนั้นนะครับ ถ้าสมมติ 1 2 ผ่านหมดละ อันที่ 3 จะสร้างเนี่ยวิธีไหนที่จะเลือกนะครับ top down bottom up นะครับ อันที่ 4 1 2 3 ผ่านจะสร้างแล้ว สร้างแบบไหน จะสร้างเองหรือจะซื้อนะครับ อันที่ 5 ถ้าจัดซื้อมานะครับ เราจะซื้อจากผู้ขายเจ้าเดียว หรือว่าซื้อจากหลาย ๆ เจ้านะครับ อันนี้คือคำถามต่างๆ ที่เราต้องหาคำตอบ ก่อนที่จะลงมือสร้างนะครับ มาดูโครงการสร้างคลังข้อมูลนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินการโครงการนี้นะครับ เราต้องทำอะไรบ้าง 1 เราต้องมีความเข้าใจว่า ความแตกต่างของระบบดำเนินงานกับความแตกต่าง ของคลังข้อมูลนะครับสองอันนี้ มันต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าเราจะสร้างระบบดำเนินงานนั้นเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่สร้างคลังข้อมูลนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันที่ 2 เราต้องประเมินความพร้อม ในการสร้างคลังข้อมูลนะครับ ดูว่าต้องใช้อะไรบ้างถึงจะสามารถสร้างได้นะครับ อันที่ 3 วงจรในการพัฒนานะครับ เมื่อตัดสินใจสร้างแล้วเนี่ย มันมีขั้นตอนต่างๆ เป็นวงจรในการพัฒนาอย่างไรนะครับ และสุดท้ายก็คือขั้นตอนการพัฒนาคลังข้อมูล นะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะเริ่มพัฒนานะครับ ระบบคลังข้อมูลนั้นเนี่ย เราก็ จะเห็นว่า เราจะเน้น 3 จุดนี้ 3 ส่วนนี้หลักๆนะครับ แทบทุกๆตอนเลยนะครับ ก็คืออะไรบ้างล่ะ อันที่ 1 ก็คือ เป็นส่วนที่เก็บข้อมูลนะครับ หรือการได้มาซึ่งข้อมูลนั่นเองนะครับ อันที่ 2 ก็การจัดเก็บนะครับ อันที่ 3 คือการส่งผ่านไปยังผู้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้น การสร้างต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึง 3 ส่วนนี้แน่นอนนะครับ ทีนี้ระหว่างที่เราสร้างคลังข้อมูลนั้นเนี่ยแน่นอนครับ เราต้องเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ มากมาย สิ่งท้าทายที่เราพบระหว่างเราพัฒนานั้นนะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะไล่ตามฟังก์ชัน 3 ส่วนหลักๆนะครับ ฟังก์ชันที่ 1 คืออะไร คือการได้มาซึ่งข้อมูลนะครับ อันที่ 2 การจัดเก็บและอันที่ 3 ก็คือการส่งผ่านไปยังผู้ใช้นะครับ ก็จะมีหลายข้อด้วยกันนะครับ มีจำนวนแหล่งข้อมูลจำนวนมากนะครับ มีข้อมูลที่มันเรียกว่ากระจัดกระจายนะครับ แพลตฟอร์มการคำนวณที่ต่างกันนะครับ ข้อมูลจากภายนอกทั้งหลายเหล่านี้นะครับ แล้วก็ในฝั่งของการจัดเก็บบ้างล่ะนะครับ มีปริมาณข้อมูลจำนวนมากนะครับ การเติบโตรวดเร็วนะครับ ต้องการการประมวลผลใน เรียกว่าเชิงขนานนะครับ และอื่นๆอีกหลายข้อนะครับ ส่วนการกระจายการส่งผ่านไปยังผู้ใช้แล้วครับ ก็ผู้ใช้มีหลากหลายกลุ่มหลายประเภทนะครับ เรื่องของ การ query บางครั้งก็มีข้อจำกัดนะครับการ query มีหลายรูปแบบนะครับ หรือบางทีต้องการให้มันเป็นแบบหลากหลายมิติ หรือว่าทำงานผ่านเว็บเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ทั้งหมดนี้ เรียกว่าเป็นความท้าทายที่เราจะพบเจอนะครับ ระหว่างที่พัฒนาคลังข้อมูลนะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราจะสร้างแล้วเนี่ยการประเมินความพร้อมในการสร้างนั้นเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ หรือว่าหลังจากที่ประเมินแล้วเนี่ยนะครับ เราได้ทราบอะไรบ้าง อันที่1ถ้าเรามีการประเมินก่อนนะครับ เราจะลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาระหว่างดำเนินงานนะครับ เรียกว่าการวางแผนที่ดีนะทำให้งานเราสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ต่อมา ถ้ามีปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ด้วยใช้กระบวนการที่เราวางแผนไว้ก่อนนะครับ และ สิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับ เช่น ข้อตกลงหรือความรับผิดชอบต่างๆ ที่ตกลงระหว่างผู้ใช้กับผู้พัฒนาเนี่ยนะครับ ก็จะถูกทบทวนและก็ประเมินอีกครั้งหนึ่งในการประเมินความพร้อมนะครับ ต่อมาเรื่องของขอบเขตนะครับ เรื่องของขนาดคลังข้อมูลก็จะถูกทบทวนเหมือนกัน นะครับในกระบวนการนี้ และจะมีการพูดถึงปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จนะครับ มีการวางแผนกันไว้ก่อน ว่าสิ่งไหนบ้างที่จะ มีส่วนมีผลในการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของการพัฒนาคลังข้อมูลนะครับ จากนั้น ความคาดหวังของผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้อยากได้อะไรจากคลังข้อมูลของเรา สิ่งนี้ก็ถูกนำมาประเมินนะครับ และสุดท้าย เมื่อ เราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ความต้องการในการรับความรู้ก็คือสิ่งที่เขาจะได้จากคลังข้อมูลนั้นนะครับ มีอะไรบ้างนะ ต่อไปครับจะเป็นวงจรในการพัฒนานะครับ เมื่อประเมินทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จะเลือก สร้างคลังข้อมูลแล้วนะครับ ไม่ว่าจะจ้างหรือทำเองก็ดีเนี่ยก็จะมีวงจรในการพัฒนานี้นะครับ ชื่อในการเรียกเทคนิคนี้เขาเรียกว่า SDLC นะครับ ก็คือ System Development Life Cycle นะครับ ก็คือเป็นวงจรเป็นวัฏจักรในการทำงานนะครับ จากรูปนี้เนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่กระบวนการทำงานของคลังข้อมูลนะครับ การได้มาซึ่งข้อมูลนะครับ การจัดเก็บข้อมูล แล้วก็การส่งผ่านข้อมูลไปยังผู้ใช้นั้นเนี่ยนะครับ ก็เริ่มจากการ สตาร์ทโครงการนะครับสตาร์ทโครงการ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ วนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนา นี่คือ phase ในการทำงานนะครับ จนสุดท้ายจนจบกระบวนการนะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาก็จะวนเวียนอยู่ในกระบวนการนี้ ซึ่งจะเห็นว่ามันได้ เรียกว่าเดินทางไปทุกๆฟังก์ชันของคลังข้อมูลนะครับ นั่นหมายความว่าเราก็ต้องมีการสำรวจมีการประเมินไปทุกๆด้านนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนะครับเริ่มจากการวางแผนโครงการนะครับ จากนั้นก็มาเขาเรียกว่ากำหนดหรือว่านิยามความต้องการของผู้ใช้ความต้องการของระบบขึ้นมา แล้วต่อด้วยการดีไซน์หรือว่าออกแบบนะครับ จะเห็นว่าการดีไซน์ออกแบบนั้นก็ครอบคลุมทั้ง 3 ฟังก์ชันของคลังข้อมูลเหมือนเดิมนะครับจากนั้นเมื่อดีไซน์หรือออกแบบให้ครอบคลุมทั้ง 3 ฟังก์ชันของคลังข้อมูลแล้วนะครับ ก็มาถึงการสร้าง construction นี่คือการสร้างแล้วครับ พอสร้างเสร็จนะครับ ขั้นต่อไปเขาเรียกว่าการ deploy หรือนำไปใช้งานนะครับ deployment นำไปใช้งาน และใช้ไปใช้ไปถ้าเกิดมีปัญหามีข้อบกพร่อง มีส่วนที่ยังขาดอยากเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาหรือ maintenance นะครับ นั่นคือขั้นตอนในการพัฒนาคลังข้อมูล ซึ่งมันก็คล้ายๆกับระบบทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าลักษณะเด่นของคลังข้อมูลอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องทำให้มันตอบสนอง 3 ฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อไปมาเรื่องของการจัดการนะครับ โครงการพัฒนาเนี่ยก็คือเราต้องมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่ออะไร เพื่อให้มันมีความชัดเจนนะครับ มีความคล่องตัว มีโอกาสที่จะสำเร็จได้สูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีหลักการในการจัดการนะครับ และก็จะมีสัญญาณเตือนต่างๆนะทำงานไปปุ๊บ ถ้าเกิดสัญญาณนี้ขึ้น เราควรจะทำอย่างไรเพื่อแก้ปัญหานะครับ และสุดท้ายก็คือเป็นปัจจัยที่จะวัดความสำเร็จนะครับ อันแรกคือหลักการในการจัดการโครงการหรือบริหารโครงการนะครับ ก็จะมีหลายข้อด้วยกัน บอกว่าอันที่ 1 เรียกว่า sponsorship นะครับ คือการสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้บริหารเนี่ยสนับสนุนในการจัดสร้างคลังข้อมูลก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันที่ 2 ต้องมีการบริหารโครงการจากหัวหน้าโครงการนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาสนใจเรื่องอะไร การสร้างคลังข้อมูลนั้นสิ่งที่ให้ความสนใจอันดับหนึ่งนะครับ คือความต้องการผู้ใช้นะ อันที่ 2 ถึงจะไปสนใจเรื่องของเทคนิคในการสร้างนะครับ อันที่ 3 คุณภาพข้อมูลนะครับ อันนี้ก็มันมีผลต่อความเชื่อมั่นในการใช้งานนะครับ ต่อไปความต้องการผู้ใช้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มากำหนดนะครับกำหนดการทำงานของโครงการนะครับ ต่อมาก็บอกว่าการสร้างคลังข้อมูลนั้นนะครับ building for growth ก็คือข้อมูลที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเราต้องสร้างให้มันรองรับนะครับ อันต่อมาครับ realistic expectation นะครับ อันนี้คือสิ่งที่คาดหวังนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในความเป็นจริงนะครับ ปัจจัยแล้วครับ ปัจจัยที่จะวัดว่าเราจะประสบความสำเร็จในการพัฒนาคลังข้อมูลได้แค่ไหนนะครับ ก็มีหลายส่วนด้วยกันนะครับ ปัจจัยที่ 1 เรียกว่า query and report นะครับ คือมันจะมีการ query คือการสอบถาม ถามนู่นถามนี่ถามนั่นนะครับ แล้วก็รายงานที่ต้องการ สิ่งนี้ก็วัดได้ว่าคลังข้อมูลเรานั้นจะไปต่อหรือสำเร็จได้หรือไม่นะครับ อันที่ 2 ความซับซ้อนของ query นะครับ มีหลากหลายประเภท อยากรู้หลายแบบนะครับ อันที่ 3 user ครับ เมื่อ user เพิ่มมากขึ้น คลังข้อมูลของเรานั้นจะรับมือต่อได้หรือไม่นะครับ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือการใช้งานนะครับ ทั้งในเรื่องของเวลาจำนวนข้อมูลนะครับ ที่มีใช้งานมากขึ้น คลังข้อมูลของเรานั้นจะยังรองรับได้หรือไม่นะครับ